ครับพบกับช่องพลาย ทองคูณนะครับผม นี้ได้เอาอาหารมาส่งแม่ดอกรักครับผมเอามา ลงให้แม่ดอกรักครับผม มาลงให้คุณพ่อนะครับ เอาหญ้ามานะครับผม ให้คุณพ่อครับให้คุณลุงนะครับ คุณลุงสิทธิ์ครับผม นี่คุณลุงก็ กำลังเก็บขยะแม่ดอกรักอยู่นะครับผม นี่ก็ไปตัดอ้อยมานะครับ
ถอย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  ถอยนะลูกถอยมือ ถอย
เมื่อเช้าได้พาไป
ถอยถอย ถอย
เที่ยวแม่น้ำนะครับผมไปเที่ยวเล่นน้ำนะครับผมคลายเครียดนะครับ ก็เวลาเข้ามาก็ไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูครับผม นี่เป็นเวลาตอนเย็น เย็นนะครับ คุณพ่อกับคุณ ลุงนะครับผมกำลังเก็บขยะนะครับ ก็เอาอาหารมาส่งทุกเช้าแล้วก็เย็นนะผมเอามาส่งคุณพ่อนะครับ เอามาให้แม่ดอกรักครับผม คุณพ่อก็นอนอยู่นี่ครับผมข้างรถนะครับ นอนตรงพื้นนะครับผม นอนเฝ้าแม่ดอกรักนะครับ กับคุณแม่นะครับผม นี่ก็มาช่วยกันนะครับ ช่วยกันเก็บขยะนะครับผม มากินอ้อยนะครับผม แม่ดอกรัก
เอาสิลูก ฮะเดี๋ยวสิ
เมยเมย คุณพ่ออยู่นี่ มียุงไหมครับผม ฮะ
มี
มีเยอะไหมครับ
เยอะ ไอ้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มันก็มีลมบ้างเป็นบางครั้ง
อ๋อ มันก็มีลมบ้างนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะก่อไฟให้แม่ดอกรักอยู่
วันนี้เพราะว่าพ่อว่าจะ สุมไฟให้แม่ดอกรักครับผมจะดังไฟให้นะครับ ยุงเพราะว่ายุง กัดแม่ดอกรักครับผม
เพราะเตรียมฟืนมาแล้วอยู่บ้านเดี๋ยวเอา
เตรียมฟืนมาแล้วครับ เพราะว่ามาที่แรกไม่กล้าจุดครับผมกลัวมัน ลามนะครับผมกลัวมัน ไปทางป่านะครับ นี่ผมก็ เตรียมสถานที่แล้วผมก็จะได้ จุดไฟนะครับ แม่ดอกรักครับผม
ขอลูกอ้วนขึ้นนิดหนึ่งนะ เริ่ม ไอ้ร่าเริงขึ้นนิดหนึ่งอยู่
ผม
แต่เริ่มอ้วนขึ้นเยอะแล้ว
แมวรักเริ่มอ้วนแล้วครับผมเริ่มร่าเริงขึ้นแล้วนะครับ ดูสังเกตที่ท้องครับผม
ก็ขี้รอวันเดียวเจอกับลูก
เริ่ม ครับผมรอครับ รอได้เจอกับทองคูณนะครับผม
แล้วก็กาแฟ
ครับ เจอพี่สาวกับลูกนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายน้องทองคูณนะผมเพราะว่า ต้องแวะมาดูแม่ดอกรักครับผมเพราะว่าแม่ดอกรักอยู่ คนเดียวนะครับ ต้องมาเป็นเพื่อนเขานะครับผม มาสักทีก็ต้องมาถ่ายคลิปแม่ดอกรักอัปเดตแม่ดอกรักให้ FC ดูนะครับ จะได้ไม่ขาดนะครับผม
คุณอ้อยทำงานแล้ว
ตัดต้นไม้ครับ ต้นไม้มันพันนะครับ ก็มีอาหารครบนะผมมีอ้อยมีหญ้าครับผม มีอาหารนะครับ
เอาโต๊ะเอารถนะ
อยาก แกก็ได้ เอาหญ้าแกะให้กินก่อนนะครับ แมวรักกินนะครับ ว่าอาหารอยู่นี่เยอะครับผม เอามาให้แมวรักเยอะครับ คูณอาหารก็เยอะครับผม อาหารไม่ขาดครับ หญ้าบนรถครับผมยังไม่เอาลงครับตัดมาให้แมวรักครับผม นี่ก็เป็นวันที่อีกกี่วันอีกวัน17วัน16วันนี้ครับผมจะได้ กลับบ้าน วันไหนครับผมหมอจะมา เจาะเลือดแม่ดอกรักไปตรวจครับ
ก็น่าจะเป็นวันอังคารนะ
วันอังคารแล้วครับครับ
ตรวจอีกครั้งหนึ่งให้มันเป็น 100%
ครับผมตรวจอีกครั้งหนึ่งครับให้มันชัดเจน 100% ครับผมว่า มีเชื้อหรือไม่มีนะครับผม
เพราะว่าเราตรวจไป3ที่แล้ว
ครับผมแม่ดอกรักตรวจไป3ที่แล้วผม
ตอนสบายแก้วตรวจไป3ที่แล้วก็มีสุรินทร์แล้วก็กรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่
ครับผม ผลไปยัง
แล้วว่ารอบนี้ก็มาอยู่โรงการต้องจอใหม่อีก
ครับผม ที่เจาะ3ที่เป็นยังไงบ้างครับผมมีเชื้อมีอะไรบ้างไหมครับ
ที่พ่อรู้แล้วเท่าพ่อรู้แค่สุรินทร์ แม่เรารักไม่เป็นไร
ไม่เราไม่เป็นไรครับผมไม่มีเชื้อใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมแม่รักเราเรียกไปตรวจนะครับไม่มีครับผม ไม่ติดจากน้องชบาแก้วนะครับ
ก็เดี๋ยวรอ ผลอีกรอบหนึ่ง
ครับผม
วันน่าจะเป็นวันอังคารนะที่หมอนัดกับพ่อ น่าจะประมาณนี้ฝั่งทางนี้แหละ
วันอังคาร นะครับผมที่หมอนัดกับคุณพ่อแล้วเพราะว่าจะมา
เพราะว่าต้องปล่อยให้น้องคลายเครียดก่อน
ผมขอให้น้องใจเย็นคลายเครียดก่อนนะผมพาน้องไปเที่ยวบ้างครับผมไปเล่นน้ำเล่นอะไรบ้างนะครับ ให้น้องให้แม่เรารักคลายเครียดนะครับผม หน้าวันอังคารนะครับ จะมาเจาะเลือดแม่เรารักครับผมว่าหมอนัด
เพราะว่าปกติถ้าเราไม่มีอะไรก็ ถ้าปล่อยข้าลูกก็ ไม่น่าจะมีโรคเครียดนะ
ครับผม
เพราะว่า ตั้งแต่มาเนี่ย น้องไม่เคยอยู่ตัวเดียวนะ
ครับ
เพิ่งแยกนมทองคูณน่ะ ถึงจะอยู่ตัวเดียวนอกนั้นก็ไปอยู่กับชบาแก้วแยกกันแค่4 วันนี่เราก็ถึงชบาแก้วแล้ว
ผมแยกกันได้4 วันเองครับกับแยกกันกับทองคูณ
ก่อนก็อยู่กับไอ้
ที่ว่า
ขโมยละนุยอะแต่ก่อนนะ
ครับ ทองคูณมี ตอนนั้นมีพี่บรนุยอยู่ด้วยครับผมอยู่กับทองคูณนะครับ กับแม่ดอกรักครับผม
ปกติแม่ดอกรักเนี่ย จะมีเพื่อนตลอด
ครับผม
แล้วก็ มาคลอดลูกก็ได้แม่ ได้มลนุยแล้วก็ได้ทองคูณมาก็อยู่ด้วยกันตลอด
ครับผมนี่
แต่ก่อนตอนเล็กๆก็อยู่กับป้าแพร ด้วยกัน
ใช่ครับอยู่กับพี่สาวนะครับผมอยู่กับพี่สาวเขานะครับกับป้าแพรนะครับ นี้ แม่รักแยกลูกได้แยกกับน้องทองคูณได้ประมาณ4 วันก็ไปหาน้องชบาแก้วเลยครับ
แยกได้ 3ครับวันที่4เอาขึ้นรถ
ครับผมวันที่4เอาขึ้นรถ ก็ไปนู่นกว่าจะได้ไปเจอน้องชบาแก้วก็วันที่5ใช่ไหมครับวันที่5ตอนเช้า
ไม่ใช่
วันที่4วันที่ 5วันที่5
เขานับเป็นวัน นับ5 วันน่ะ
5 วันครับผมจะได้เจอน้องชบาแก้วตอนประมาณตอนเช้านะครับ กว่าจะพาน้องกินนมได้ประมาณ3 วันแหละ3 คืน
น้องเต้ยก็ทำกับพ่ออยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับผมครับผม
2 วัน
2 วัน
2 วันครึ่ง
มันขึ้นกว่าจะพาน้อง กินนมได้นะครับผมน้องชบาแก้วตอนนั้น เพราะว่าน้องไม่รู้ดูดนมนะครับเพราะว่าดูดแต่ ในขวดนะครับ
ก็ไม่ใช่น้องเต้ยเอานมเอาขวดนมล่อไม่ใช่เหรอ
ครับ เอาขวดนมล่อนะครับ
ที่ไปกับพ่อล่ะตอนนั้น
เอาขวดนมล่อให้กินนะครับผมวันนั้น ล่อให้น้องชบาแก้วกินนะครับ กว่าจะได้กินนมครับมันยากครับผมยากมากครับผม บางตัวก็ง่ายครับผมแป๊บเดียวกินได้เลยครับบางตัวก็ยากนะครับ กว่าจะกินนมแม่ได้นะครับ
แต่พ่อก็เคยเอาออกหลายเอาเคยกินนมหลายตัวเลยนะ
ครับผมพ่อผมก็เคยมีประสบการณ์บ้างครับผมมีประสบการณ์
ทั้ งพันล้านทั้งไ
ครับ ครับน้องทองสุขครับผม
อ้ทองสุกอ่ะพ่อทำคลอดหมดทุกตัวอยู่นะ
ครับผม
แล้วก็อยู่ที่พัทยาพ่อก็ช่วยทำคลอดเขาเยอะหลายตัว การกินนมอ่ะ พันล้านพ่อจับตัวแม่เขาไปทั้งสองตัวนะทั้งทองสุก
ครับผมคุณพ่อนี้คุณแม่ทองสุขกับคุณแม่พันล้านคุณพ่อ
เป็นคนทำคลอดให้เลย
เข้าได้หมดเลยนะครับผม ว่าคุณพ่อไปทำคลอดนะครับ เป็นคนทำคลอดเป็นคนเอานมให้กินนะครับหานม ช่วยกันนะครับตอนนั้น
ว่าเจ้าของเขาก็มีแต่เขาคนเดียวน่ะ
ครับผมเจ้าของ
มีคนกล้าเข้ามีพ่อกล้าเข้า
ครับผม
ทองสุกพ่อ เพราะว่าตอนสุกทองสุกเก็บตอนเช้า
ครับทองสุขมีคลอดตอนเช้า
พ่อก็เลย เดินไปหาเขาเขาบอกว่าให้จับช้างไป ไอ้ ที่ว่าไอ้มูกออกอ่ะเขาบอกว่าใกล้จะคลอดแล้วพ่อก็เลยจับเอาไปผูก
ครับ
ตรงที่หลักออกอ่ะ ทองสุกอ่ะ แต่ก็ต้องช่วยกันเอากินนมนะ
ทองคูณนี่ก็เหมือนกันทองคูณกี่วันนะครับทองคูณ3 วันนี่
ทองคูณเรา รีดนมนี่ เรารีดนมมี2 วันนะ
ครับ
รีดนมใส่ขวด อยู่ประมาณ2 วัน
เพราะว่าแม่กลัวลูกนะครับตอนนั้น
เพราะว่าแม่เราล่างไม่เตะต้องลูกเลย
ครับ ตอนนั้น
อยู่ 2 วันครับ เพราะว่าเราต้องใช้สลิงยิงใส่ปากอ่ะ
ยิงใส่ให้ทองคูณกินนะครับผม
ไอ้ต้องคูณกินครับ
ว่าตอนนั้น แม่กลัวลูกตอนนั้นนะครับผม
แม่ดอกรักกลัวทองคูณครับตอนออกมาใหม่ๆครับ
ครับกลัวทองคูณตอน คนแรกๆครับผม
คิดว่าเขาคิดว่าลูกเขาเสียนะผมคิดว่า
เพราะทองคูณเป็นช้างที่ตายแล้วฟื้นนะผม ตายแล้วก็ฟื้นนะครับ ฟื้นขึ้นมา ช่วยกันเป่างวงนะครับผมว่าน้ำค้ำมันเข้าไปในท้องนะครับ
ที่แรกพ่อก็ไม่รู้หรอก
ครับ
มีที่ว่าพี่ของทองคูณอ่ะไอ้คนละแม่อ่ะ
ครับ
เขาบอกว่า ตอนนั้นตัวนั้นมันจะสดชื่นกว่าทองคูณอยู่นะ เขาบอกว่าทำไมไม่เป่างวงพ่อเลยคิดได้พอดี พ่อก็เลยลองเป่าดู
เขา นานแค่ไหน
เป่างวงดูได้ประมาณ30-40 ครั้งนี่แหละเสียงไอ้ท้องทองคูณร้อง
ครับผม เสียงทองคูณมันร้องเสียงทองคูณร้องขึ้นนะครับ
พ่อก็เลยเป่าต่อ ได้ประมาณสัก20 ครั้งแหละ ทองคูณร้องออกโอกเลย
ทองคูณร้องขึ้นมาเลยครับ
พ่อก็เลยเป่าต่ออีก เป่าก็จะเหมือนเป่ากับเหมือนเราหายใจนี่แหละ
ครับผม
ที่พ่อเป่าไป
พอมันเราหายใจเข้าออกนี่ครับผม
เข้าออกนี่แหละเอาตามจังหวะที่เราหายใจอ่ะ แล้วก็ พอตอนคืนรู้สึกก็ สะดือเลือดออกเพราะว่าเลือดวิ่งแล้วก็ออกสะดือก็ขาดหมด
ทองคูณสะดือนี่ขาดจำเลยครับผมทองคูณ
ขาดหมดครับแล้วต้องใช้สาย อะไรวะไอ้ ฝ้ายอะผูกอะ
ไฟผูกสะดือน้องทองคูณไว้ ไม่ให้เลือดออก
ผูกสองครั้งอยู่ผูกที่แรกยังหลุดออก เชือกที่ ผูกประมาณ3 ครั้ง ที่สองก็หลุดที่สามก็หลุดแล้วก็ต้องใช้ยางยืดด้วย
ครับ
ที่เอาออกอ่ะ อดทนนะลูก แล้วพวกเราก็ได้เจอ แล้ว
มันเจอลูกนะครับผม
สู้นะลูกเราไปอยู่เมืองกาญเราก็อยู่ได้ปีกว่าแล้วยังอยู่ได้แค่21 วันเราต้องอยู่ได้
ครับได้21 วันนะครับ
ก็เหลือไม่กี่วันนี่ครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้วันที่3วันที่4แล้ว
ไม่กี่วัน ก็นี่ครับผม
เราต้องสู้ไปด้วยกัน
เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้ช่องพลาย ทองคูณนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องให้แม่เรารักครับผม ให้ครอบครัวพลาย ทองคูณนะครับ ก็ได้มาถ่ายคลิปให้ FC ดูทุกวันนะครับผม ครับผมก็ถ่ายรอดูคลิปหน้าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม subscribe กดติดตามครับผมช่องพลาย ทองคูณนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับผม
สู้นะลูกสู้สู้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ